สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับรายการจินนี่ลองของนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมาส์ของทาง Loga นะคะ ชื่อรุ่นว่า Garuda Pro Wireless นะคะ นี่ กล่องสีขาว กล่องสีขาว แล้วก็มีรายละเอียดอยู่ข้างหลังนะคะ ก็จะมี cover ที่เป็นรูแล้วก็แบบไม่เป็นรูนะคะ เพื่อ เพื่อแบบว่าสำหรับคนที่กลัวรูใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไป unbox พร้อมๆกันเลยนะคะ นี่คือหน้าตากล่องนะคะ Garuda Pro Wireless อันนี้น่าจะเป็นรูปครุฑนะคะ เพราะว่าการูด้าแปลว่าครุฑเนาะ เสร็จแล้วข้างกล่องก็จะมีรายละเอียดบอกนะคะว่าเป็น RGB เมาส์ wireless แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ถึง สี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ก็ด้านหลังนะคะจะเป็นมีเอ่อมีรูกับไม่มีรูนะคะ ตัวของฝาครอบ นั่นเอง เดี๋ยวเราเปิดออกมาเลยนะ ตึ้ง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 เฮ้ยทุกคนเขาทาง Loga เขาทำรูปเป็นแบบโลโก้ช่องของน้องด้วยดูสิ เป็นรูป yyAmroll น่ารักมากๆเลย แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคนดูนี่ อันนี้รูปแบบ เมื่อเด็ก เมื่อตอนวัยเด็กเห็นไหม เป็นรูปไอ้สมชายตอนเด็กนั่นเอง แต่เลยวันเด็กมาแล้วอ่ะอืมน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณทาง Loga นะคะ ที่ทำรูปน่ารักน่ารักมาให้นะขอบคุณนะคะ แล้วก็ในกล่องก็จะมี cover ที่เป็นรูมาให้ด้วยนะคะ นี่มีรูแบบรูรูเยอะเอ้ยไม่ใช่
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
รูกลมกับเป็นรูแบบรูรูแท่งๆนะ รูอะไรอะรูรูรูอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ครับผม แล้วก็จะมีสายชาร์จมาให้ เป็น USB-C นะคะ แล้วก็ตัวตัวตัวที่เชื่อมกับคอมก็จะอยู่ในในในเมาส์เลยถอดออกมา อันเล็กนิดเดียว ก็เชื่อมกับคอมได้แล้ว แล้วก็จะมีตัวสำรองค่ะ เป็นแผ่นเมาส์สำรองเผื่อแบบตัวนี้มันลอกหรือว่าเราชอบแบบใหม่ๆ แล้วก็เอามาติดได้ สำรองอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีคู่มือนะคะ อยู่ในหลืบอีกทีนึงนะคะ ทุกคน คู่มืออันเล็กๆสีดำๆ
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
เขาบอกว่าเสียบแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่ทางของ Loga นี่ก็จะมี software สำหรับ setting ด้วยนะ ว่าจะปรับไฟหรือว่าปรับ macro อะไรเนาะเดี๋ยวเรามาดู software ของเขากันเลยนะคะ หน้าตาก็ใช้ง่ายมากๆ ก็มันจะมีให้ปรับเป็น Key Setting มี dpi นะคะ ว่าจะเอา dpi อะไรแล้วเอาเป็นสีอะไร แล้วก็มี macro สุดท้ายก็จะเป็นปรับตัวแสงได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นแบบไหนหรือว่าปิดไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเราเอาตัวอย่างให้ดูเล็กๆน้อยๆละกันนะคะว่า ไฟแบบไหนบ้างแล้วก็สามารถปรับเป็นแบบไหนได้บ้างนะคะคนอันนี้ก็เป็นแบบแรกก็คือน่าจะเป็นแบบสีเดียวไปตลอด อันนี้น่าจะเป็นกระพริบกระพริบกระพริบ
Gatling
กระพริบ
Gatling ไปทางไหนวะ
กระพริบ อันนี้น่าจะเป็นแบบฟูฟิวฟิวเห็นไหมฟูฟูฟิวฟูฟิวฟิวฟิวนีออนเฮ้ยสีสวย อันนี้แบบอึกอัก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 
คือคือมันต้องทำมันต้องทำภาคใหม่ไหม
อึกอักอึกอัก
มันต้องทำให้เห็นภาพ
อันนี้ก็จะเป็นแบบสลับสี
หรือว่า
อู อูฟ อูฟ โอเคนะคะ ก็ ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็ปิด ปิดไปเลยไม่ต้องมีไฟ แล้วก็ปรับสีได้ อยากได้สีอะไรก็ว่าไปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าเกมไปลองกันเลยดีกว่านะคะ ว่าความรู้สึก feeling เป็นยังไงบ้างในการใช้เมาส์ตัวนี้เนาะจูดเมาส์สมชาย ไปกันเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะไปลองเมาส์ใน
แล้วมันรู้ว่าเจอไหนอ่ะ
Deathmatch กัน ไปกัน อุ้ยลื่นมาก อันนี้ อันนี้ความรู้สึกแรกคือแม่งลื่นมาก ดีนะ feel good อยู่นะครับ Feel good อยู่นะครับทุกคน อุ้ยไอ้นี่โป ไม่รู้สึกเบาๆจริงๆ เบามืออ่ะ แบบสบายมือ แต่ แต่ถ้าอยากได้เบากว่านี้นะ ต้องใช้เป็นเมาส์เป็นรูอ่ะ ต้องเปลี่ยน cover เป็นมีรู อันนี้ใช้แบบเป็น เป็นแบบทึบ
อ๋อไม่ขึ้นไปหาไอ้นู่น
แบบทึบจะหนักกว่า
ใช่ไหม
แบบรูจะเบา หกสิบห้ากรัม
เออ
เฮ้ย เอาดีๆ เข้ามือนะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเมาส์ Garuda Pro Wireless นะคะ นี
โอ้ยเฮีย
่ สวยงามมากๆเลย แล้วก็มี cover เปลี่ยนให้ทั้งมีรูแล้วก็ไม่มีรูนะคะทุกคน ก็ ความรู้สึกส่วนตัวก็คืออยากใช้เป็นเมาส์แบบเมาส์หลักแล้ว <laughs> อยากเก็บไว้ใช้ แล้วก็ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ Loga เขาทำ รูปน่ารักน่ารักติด cover ตรงฝาเอาไว้ด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะราคาเพียงแค่
โอ้ยไม่ปิดเสียงเอาไว้สัส
สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะทุกคน
มันไม่มีให้กดแอปเพื่อน
ราคาจับจับต้องง่ายมากๆ
วิวโปรไฟล์มันไปดูโปรไฟล์ Steam
ไม่แพงไม่ถูกเกินไปนะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเมาส์อยู่นะคะ ตอนนี้ก็
ใช่เหรอ
โลก้านะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
accept quest เลย
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่แวะเข้ามาดูคลิปวิดีโอจนจบนะ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย